ใจไปถามไป
อันนี้แม่
หมอนเลย
ออกข้ามเป้าเดี๋ยวนี้ไม่
นี่ขนมครกกระเทย
ตีปากเอาข้ามเป้าออก
ว่าแม่นกับเอ็นกับเฮ็ดบ่นี่เขาว่าอีนั่นแหละดีๆมันมีสองอันเลยอันใหญ่กับอันน้อย
มีรัง ร่าง ร่างของมีมีสองอ่ะ
นั่นน่ะมีอันใหญ่กับอันน้อยลูก เยี่ยนี่ไปหาแทงน้องแทงนุ่ง
ศูนย์แถม
ผู้ใด
บ่ทันใส่กันเฮ้ยเมื่อกี้นี้
โอ้ย สองคน
นี่ล่ะของเจ้านี่ล่ะสิติด
แล้วแต่
และน้ำกวนลูก
เมื่อ
บ่ติดบ่ติด
โอ้ยงานแล้วคันบ่ติดดอก
โอ้ยมาได้แกมเอ้ยกินเขา
มาแม่
พี่แก้ม
มันงานแล้วมันบ่ติดดอก
แซ่บยี่หลี
อะไรงานแล้วบ่ติดทำไมตึงๆแล้วติดอยู่
จะเทินกับพวกพากันกอดมาโหลด
เนาะ
โอ้ย
โอ้แล้วสิพอผิวอยู่เห็นน้องพอดีก็เลยอยากทายน้องก็เลยพาแม่ ของแรงมาเลย แม่ไปไหนล่ะแม่แก้มตักแล้วเหรอเนี่ยเนาะ
มอนไปเลยนะ
ว้า
พี่มอน
แล้วเนี่ย
ไปเลยนะ
ได้เครื่องเดียวได้เครื่อง
ใส่ระบาด
เด็กเศร้า
ไปผู้ว่าผู้เอก ไปหาเช็คเช่า
โอ้ยมันได้ครบแปดนาทีเนี่ย
เนาะ
วินอป้าเรื่องสังเกต
มาแม่แก้ม
พี่กายอันหน่อยบ่บ่บ่คักแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มอนเอาถุงมาให้ใส่
หนูไปได้เรียนน่ะมาแล้วสิมีคนทวงหนูไปได้เรียนเขามาขี่คุณน่ะ
มันหน่อยพูด
นี่
ใหญ่กว่านี้มีบ่
แม่น อันเกือบไอ้แซม ซุปได้ผู้ใดก็เอาผู้นั่น
เอ็นบ่กินปูเข้าไปเราเวียนหัวเลย
มา
ไอ้กับเย่ผู้ใดเป็นไอ้
เอามาตำบักบัวอะไรจะกิน
ฮะ
กินกับ
ไอ้กับเย่ผู้ใดเป็นไอ้
เอาตำบักบัว
ไอ้กับใหญ่ไอ้
อันใดก็ลูก
เอาตำบักบัว
ฮะ
เนี่ยจะไปกินกับของผัด
แซมแซมเป็นน้องแซมมันจะถามพี่จ๋า
เอาบ่ปูกระเทย เอาเถอะ
ไม่เอา
มันเหลืออยู่สอง
ไม่ยำก็ได้
ล่าสุด เวลาหลายหลายแต่งหน้าเล่นเลอะเบิดละ
เอาปูกระเทย
โอ้
ป้าสั่งไปเนาะ มีแต่ปูเหลือ
มันบ่มีตัวเมียเลยมันมีแต่กระเทยเพราะว่ากระเทยอยู่นี่มันหลาย
ตำเขาเหลือ
นั่นน่ะมันอยู่ในดงนี่มันสิหาชายแท้มันก็ยากอยู่ดอก
หมอน ตำเขาเหลือเหลือบอ หรือว่าเหลือสมี
มันก็ต้องเป็นกระเทยแหน่จักหน่อย
อาจจะมีอีกแต่พี่บ่ได้
แต่แต่พอเอกนี่ก็เริ่ม
เดี๋ยว
ไม่วันนั้นวันที่
ระวังไว้ดีๆ
ที่บอกว่ากล่องหนึ่งมีตัวเมียอยู่ตัวเดียว
ก็สงสัยละละ
สามอันหรือสองอันนี้
ก็เลยจงไว้
ก็เลยจงกระเทยไว้ให้
พี่ป้าเมียเอาผัว
หักแห้งแห้งหลาย
เอาปูกระเทยปั่นกันกินเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาหลังเวทีก็สิมีแต่กระเทยนั่นล่ะมัน
อยู่ในดงกันกระเทย
เอาก็ไปเตียเสียมาอันอันซื้ออันเล็กหน่อย มาไม่เนี่ยเจอ
เออ
ถือถ้วยแกงเนาะไม่เนาะสวัสดีครับดิก็จะสะดุดอันนี้
<laughs>
โอ้ยผู้บอกโจกบอกก้ามสิ
คือแตกสาวส่วน
ตอนแรกก็ว่าสิเป็นชายแท้ล่ะมายังมั่นใจ
อุ้ยนี่แม่นี่แม่ตาเสียบแม่
ขอบคุณค่ะ
ไหน
นั่นนั่น
ไหน
นั่นนั่น
นี่นี่นี่ เบียร์ปอเอาเบียร์เอาไปเงี้ยเฮา
ถือถือถือ
เอา
เอาไปเงี้ย
อุ้ยเอาอะไรเอ้ย
ไอเด็กน้ำจิ้มมัน
อย่างอีกละ
เอานั่นเอาใส่กล่องนั่นไว้น้ำกัน
ไปเงินเจ้า
เอาใส่กล่องไว้น้ำกันไม่จะได้อยู่กันน้ำจิ้มเนี่ยหนูออกมากินน้ำ
แม่แก้วพามาลักของกินกัน โอ้ยพอดีแล้วไม่ต้องซื้อ
ตัวกูอีก เอาไปแล้วก็มิดยัด
ได้แล้วได้แล้วป้านี้ไปเงี้ยเฮาเอาได้แล้วกินแล้วนี้
เดี๋ยวเปล่านี้
เป็นไงใครล่ะบอก
เออดังมืออยู่นี่
อยากไปเฮียนี่นะไป
สาวน้อยซอพะเวอร์
ว้าว
แล้วแรกแล้วเฮา
ว่ามันร้องไส้ล้วน
แล้วแรกแล้วเด้อนั่นมาแล้ว
ว่ามันร้องเพลงไส้ล้วน
อันนี้กูกระเทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไห่ย่างดีนั่นลูกจะกินไปพี่หลากินไป
แล้ว
ดี
กูกระเทย
กินแล้วเมื่อกินนี้กับปูอะไรยี่หน่อยๆ
โอ้ยกูกับเทยปะนะเออเอากระเทยกับสิเอาดอก
ไปเศร้าเช็คติบัดนี้
แม่จ๋า
ไปก่อนเด้อไปใส่อีกล่ะ
เอ้ย
พาเฮาคนไหนได้กินแล้วเฮานี้เมื่อ
พ่อหน้าพ่อบอก
ใส่ละเอกอันนั้นอยุ่ใส่
พ่ออะไร
แล้วเห็ดมาไล่ไหม
เบอร์มอนิเตอร์ออกจากก่อน มอนิเตอร์ ออกซ้าย
แกอยู่นี่ก็บ่ปากว่าแกก็ได้
โอ้ย
โอเค
แม่นายแม่นาย
เอ่อ
ไปกันเด้อได้แนวกินแล้ว
เอาข้าวเหนียวคือว่าเอา
ได้นี้เมื่อถ้าแม่ลูก
เหนียวของมันใส่
เดี๋ยวคุยกัน ไอ้ไอ้อุ้ยเสียบยัง พวกเขาอ่ะ
เอาถ้วยไปไปหนึ่ง
แค่นี้มันคงแก้แล้ว
น้ำปากสด
โอเคมาแล้ว มาคอย โอเคเปล่า
ไอ้นุ่นใส่ชุดไป
โอ้ยังถามมาคอยกันตรงนี้
ไอ้นุ่นใส่ชุดไหน ใส่ชุดไหน
เป็นดีไซน์ ถ้ามันเป็นอะไรโอเคครับ
ใส่ชุดขาวบ่ เดี๋ยวมึงใส่อัน
โอเคครับเบสครับ
มึงใส่อัน ขาวน้ำเงิน
แ
เพราะว่าต้องบอก
เบส
มันติดอีกแล้วไหม
ว่าแบบนี้ก่อนเปลี่ยนชุด
เนี่ยปิดนิดหน่อย
มาเต้นบ่ทันคุณว่า
โอเคครับ คีย์บอร์ดหนึ่งครับ
มานั่งมานั่งรุ่นอยู่ในเอิงอีกแล้ว
สองครับ สามครับ โอเคครับกีตาร์ครับ
สามไอ้น้อง
กันป่วยซะ
สอง โอเคครับแจ็คจัดใจครับ นี่ครับกลองครับ
เบิ่งอะดิ
ไม่เกิดอะไร โอเคครับ เอ่อเพลงอะไรครับ เออโอเค
เป็น
โอเคครับ โอเคครับ ตามไปดูเลยครับ ขบวน โอเคครับ
หมากับญาติกัน
โอเคครับตอนลงครับผม
ขายอย่างมันบ่ถาม ขายไปแห้งกว่านี้มาเอาแมวมามาตรงบนเราเอาเราเอาจะได้ไปหน่อยว่าเอา บอกไปเรื่องรถไหนมีกันอยู่หันอ่ะ
แกมอนิเตอร์อย่าเฝ้าเฮ็ดเด้อเดี๋ยวอย่าเฝ้าแห้งเด้อ
เป็นแต่
เกี่ยวบ่วะ
บอกอยู่นี่ล่ะแล้วไปใส่อยู่ทั้งรถสามคน
ไม่ลองแอมเก็บที่ผมก็ได้
เอออยู่ทั้งรถแล้วมันไปเกี่ยวกูเลยถามมาเฮ็ดอะไรคือหมาเกี่ยวเมื่อไหร่
แต่ว่าตัว เออ ตัวให้ดีครับเดี๋ยวถือคิวไป โอ้โหจะเฝ้าไป เดี๋ยวไปถือคิวไป
เออตอนนั้นไอ้หน่อย
แต่ว่าแขกเบอร์ที่หก
เอาจังไดมาเสียเขาจ่ายเงินอันกูเราไป
ถูกบอก
กูขาวเท้านั่นมีไม่มา หานี่มันเป็นเขียวเท้า จ่ายเงินแล้วบ้านเขาโอนมาให้บ้านเดียวบาท
โอเคครับตอนลงนะครับ
บอกว่าคนจ่ายว่าตัวนั้นเขาจองแล้ว อิหยังล่ะ